ทำไมได้รักอย่างฉันเงียบไปนะคะ
คุณนวลครับคุณนวลคุณนวล คุณนวลเห็นคลิปนี้หรือยังครับ นี่ครับ
คลิปอะไร
จับไม่ได้
ว่าแล้ว สงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องเป็นเกย์
ที่แท้ก็โกหกคนลวงโลกทำไมคนสมัครผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นแบบนี้กันเนี่ย
แล้วแบบนี้จะเลือกใครเป็นผู้ใหญ่ล่ะ
นั่นน่ะสิ
เห็นโอป้าโอป้า
ที่แท้ก็เป็นอีป้า
เอ้าพี่ลี กลับมาแล้วเหรอ กำลังจะออกไปตามหาอยู่พอดีเลยไปไหนมาเนี่ย
ไปหาหลวงพ่อมา
แล้ว เป็นยังไงบ้างอะพี่ สบายใจขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นนะ
ดูคลิปกันยัง
โอ๊ย เหยียบ
คลิปอะไรโพด
เอ้านี่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์หมู่บ้านหรือไง
พอดีว่าพี่ปิดเสียงไว้ไม่รู้เลย
นี่ ฝีมือใครเนี่ยใครเป็นคนส่งมาฮะ นี่อย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือเอง
จะว่าไปก็ไม่ใช่ฝีมือโพดคนเดียวหรอก
ทีนี้เราก็เสมอกันแล้วนะครับ
ไม่รู้มาก่อนเลยนะครับเนี่ยว่าคุณแบงค์จะเต้นเก่งขนาดนี้
โอ้ย เนี่ย เมื่อไหร่แกจะเลิกดูคลิปสักที เจ็บใจจริงๆ โอ้ย
เป็นไงครับแม่ คลิปหลุดของแบงค์
แบงค์อย่าพูดอย่างนี้นะ แม่ไม่ชอบเลยไปทำบ้าบออะไรอย่างนั้นน่ะ ชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันแล้วเขาคิดว่าแบงค์เป็นตุ๊ด ไปอ่านบ้างไหมในไลน์อ่านบ้างไหม
หรือว่า จะเป็นจริงๆ
บ้าบอ ตุ๊ดก็ตุ๊ดสิครับแม่แบงค์ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วและอีกอย่างนะก็ดีเหมือนกันที่ชาวบ้านเข้าใจแบบนั้นน่ะจะได้เลิกเอาเรื่องเพศมาเปรียบเทียบสักที และทีเนี้ย จะได้แข่งขันกันโดยวัดความสามารถจริงๆสักทีครับ จะว่าไปก็ดึกละ ไปไม่นอนดีกว่า คุณนานะคะ
ทำไมได้รักอย่างฉัน
คุณนานะคะทุกคน
ไปนะคะอย่ามาวอแววุ่นวายหลีกทางหน่อยจ้ะคนสวยจะเดินตามทางของใจ ใครว่ายังไงก็เชิญ